นะ
โลคุ้มค่า
โอ้ยปลาช่อนโอ้โห อุ้ย อุ้ย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ปลาช่อน ปลาช่อน ไอ้นิน
เอาทอดเปล่าวะ
อะไร
ปลานิลเอาไว้ทอดไหม
นินก็ไว้ทอดนี่จะไปทำอะไรอ่ะ นินก็ทอดนี่
ตายไหมเนี่ยตัวนี้เคาะหัวไม่ตายหรอก
ไม่รู้สิ
ตายเดี๋ยวค่อยนั้น
ปลาช่อนจับหน่อยจับดิสองตัวสามตัวจับเลี้ยงให้หน่อย โอ้ปลาช่อนมันเล็กหน่อย นี่เอาท่านี้
ตัวนี้เข้าไปอยู่ในภพ ทำหนอน
ใหญ่ดีนะ อันนี้ปลานิล ยังใหญ่ปลาช่อนยังใหญ่ ยังใหญ่เลย อันนี้ประมาณโลฟ้านะเนี่ยตัวนี้2 โลเลย โอ้ยเอา2 โลเลยเหรอ ตัวกลางเนี่ยโลหนึ่ง ตัวกลางประมาณ1 กิโล ตัวนี้สามขีดมั้ง ตัวนี้2 โลได้เหรอฟังแต่หัวก็
ได้ปลาอ้วนนะโหลิ้น
หัวริมเลย ปลานิลโอ้ย หมดไปก่อนนะ มาเอาเครื่องนี้มาด้วย ปลาจ้าปลา ปลาช่อน คนนู้นทุบทุบหัว <laughs> ขี้เกขี้เกเลยทุบทุบซะหน่อย กระมังมันดำเลยทำให้มืด <coughs> กระมังมันดำ ปลา วันหยุด วันหยุดของลุงเปียกก็จะหาปลานุ่นหอย อุ้ย เดี๋ยวก่อน ยืนก่อน ยืนก่อน อุ้ย ยืนไปทายหอยก่อน หอยมันหนึ่งหม้อ หอยขม หอยขม ไปจุ๊บ หอยจุ๊บ ไปแล้ว ไปแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว